วัดพระศรีสรรเพชญดายาน วัดนี้เดิมในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1ทรงใช้เป็นที่ประทับ ต่อมาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงสร้างพระราชมณเฑียรขึ้นใหม่ทางตอนเหนือ แล้วจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเป็นเขตพุทธาวาสเพื่อประกอบพิธีสำคัญต่างๆของบ้านเมือง จึงเป็นวัดในเขตพระราชวังที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา แตกต่างจากวัดมหาธาตุสุโขทัยที่มีพระสงฆ์จำพรรษา ทั้งนี้วัดมหาธาตุสุโขทัย วัดพระศรีสรรเพชญ์อยุธยา และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่างก็ถูกสถาปนาขึ้นในมูลเหตุการสร้างวัดเดียวกัน นั่นคือ สร้างเพื่อเป็นวัดประจำพระราชวังหลวงนั่นเอง